ครับสวัสดีครับพบกับตาว่างเราวันนี้ ตาว่างเล่าเรื่อง อ่า อาอย่าเรานี่มัน น่าเห็นใจอย่างแรงเอ่อน่าจะมีป่าประกอบแต่ยัง ทำไม่เป็นนิดเดียว ไอ้น่าจะไปเรียนรู้เพิ่มเติมไหมตาม มือตื้อมันว่า จะเดี๋ยวให้เด็กทำให้ให้มีรูปประกอบมั่งพอมีรูป ไร่รูปที่ผมไปท่องเที่ยวมา เรื่อง阿拉斯加เออวันนี้ผมมีดาวเรื่อง阿拉斯加ไอ้ยาวังอาจแต่วันก่อนดาวเรื่องออสเตรเลีย ตอนนี้เรื่องราว阿拉斯加 เอ่อพอผมเราลองเรือสำราญ จากเซียตเทิล ไป阿拉斯加นะลองเรือไปทำ จากกว้างนั่นแหละ เซียตเทิลของสหรัฐแล้วก็ผ่านทะเลของแคนาดาแล้วก็เขต阿拉斯加阿拉斯加นี่นะต้องต้องมีเราประวัติกล่าวๆวิทเพื่อให้เป็นประกอบ เรื่อง จาก เขาว่า阿拉斯加เนี่ยแต่ก่อนเป็นของรัสเซีย阿拉斯加ไอ้แผ่นดินรัสเซีย กว้างใหญ่ไปสั้นมาถึง มันครอบครองมาถึงนี่ ไอ้ช่องแคบ ช่องแคบอะไรนะช่องแคบเบริง ช่องแคบเบริงแล้วก็มา阿拉斯加ช่องแคบมันก็ว่าไม่ใช่กว้างแต่เลยสักร้อยกิโลถึงไหม ไอ้ที่ช่องแคบมันนะช่องแคบเบริงนะ แล้วก็เข้าเขต阿拉斯加阿拉斯加เอ่อหลักประวัติศาสตร์ที่น่ะ พอดี阿拉斯加นั้นเป็นของรัสเซียอยู่นานแล้ว เออเพราะว่ามันเป็นเขต พื้นที่แถว ไอ้แถวขั้วโลกเหนือป่าหิมะป่าน้ำแข็งซึ่งมันจะอยู่ของไอ้พวกเอสกิโม ไอ้ซึ่งไอ้คนรัสเซียมันอยู่แถวนั้นมันก็ข้ามจากช่องแคบเบริงก็ว่ามาเป็นเอสกิโมสองที่นั้นนะ ซึ่งใน阿拉斯加มันมี ไอ้ ทรัพยากรธรรมชาติไอ้ไม่ใช่ธรรมชาติไอ้พวก สัตว์ต่างๆเช่นหมีข้าวสุนัขไอ้แมวน้ำแล้วแบบนั้นนะถึงสิ่งเหล่านี้อ่ะมัน เอ่อพวกนั่งมันค่ายดี โดยรัสเซียมันก็เข้าไปครอบครองเพื่อที่จะค่ายนั่งสัตว์ค่ายคนสัตว์ได้แบบนั้นแหละพวก นั่งม้านั่งมีอะไร ช่วยๆอ่ะมามของ เมืองหน้าวูไม่ใช่นั่งม้านี่นั่งม้าคนยาวนั่งมีคนยาว นั่งกวางแล้วแบบนั้น นั่งแมวน้ำแล้วแบบนั้นแบบนั้นเลย ซึ่งเส้นเหลี่ยมมันก็ครอบครองมานานเลยซึ่งอันนี้รัสเซียมันเกิดปัญหา รัสเซียสมัยโบราณนะเมื่อรอยว่าพี่อะ มีคนตก โอ้เดี๋ยวแค่แค่พี่กันนะ คนตกลาวอ่ะคนตกสุวรรณ เอ่อ ไอ้พอดีรัสเซียมันเกิดปัญหามันทำสงคราม เดี๋ยวสมัยร้อยสองร้อยปีมานัวมันจะปีเตอร์เลยช่วงนัวทำสงครามไครเมียแล้วนะเสร็จเดียวมันชาคาใช้จ่ายสูง ซึ่งอันนี้การศึกษาในการพัฒนาเพราะไปทำสงครามจะนานตกลง มันเห็นว่าราชการนี้เป็น ดินแดนที่ทรัพยากรไอ้อื่นก็ไม่มีมีแต่นั่งรัฐมันก็ลาค่ายเสกเบาเดียว ตกลง มันประกาศ มัน ปักป้ายประกาศค่าย <laughs> ไม่ใช่ตีดินบ้านเราก็ใกล้รัฐ ตกลงมันที่ค่ายแคนาดาไม่ได้แคนาดามัน ปันพื้นไม่รู้มัน แต่จริงมันติดอยู่ในเขตแคนาดานะ ตกลงมันค่ายสหรัฐ สหรัฐซื้อไป ช่างมาซื้อไปไม่ใจแพง เจ็ดล้านดอลลาร์แล้วโจ้นี่ไม่ใช่สิบล้านไม่ค่าสิบล้าน รัสเซียต่อเรือเจ็ดล้านว่าบาท เจ็ดล้านล้านนั่นไม่ใช่เจ็ด เจ็ดล้านล้านนะตกลงมันใกล้เนี่ย พอค่ายไม่ใจนานอลาสก้ามันคนพบทองคำ มหาศาลคนพบบ่อน้ำมันเดี๋ยวก็กำลังโอ้ต้นต้นก็รู้ เสร็จแล้ว รัสเซีย เสียได้อะ ก็มันไม่ใช่ทำพื้นแล้วมันค่ายไปแล้วซึ่งเราวนจะเป็นกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวกันลาวอลาสก้ามันไม่ใช่แต่บ่อน้ำมันไม่ใช่แต่ทองคำเลย เสร็จเดียวเป็นเมืองท่องเที่ยวไอ้ยาเราไปจากเซียเทิล เรือออกจากท่าเรือเซียเทิลไอ้เรือเรือสำราญนั่นเมื่อลำลำหนึ่งตกตั้งทุกทั้งสองพันว่าคุณตามหลังเป็นแถวนี่ อืม ชาติไม่รู้เคยไปเที่ยวตัวไปเที่ยวกันนะเราได้ <laughs> เราได้ไปคนหนึ่งกันในสองพันว่าคุณเราก็ไปหนึ่งพันไปละมันตกลงออก เหมือนกับลุงแลบลอยน้ำมันในเรือเหมือนกับลุงแลบมันแล้วไม่รู้กันสิบสามจันคนสองพันสามพันคนมึงกังลูกเรือกันผู้โดยสารก็สองพันว่าเร็ว เสร็จเดี๋ยวเราก็ไปในนั้นก็มีห้องอาหารมีร้านค้ามีเหมือนกับศูนย์การค้ากันแล้วที่เที่ยวอย่าคุณตกคุณตกคุณตกตัวซับเปียกเลือนเลือนเลือนก้อนเลือนก้อน เลือนก้อนเดี๋ยวก็ยึดไม่ใจได้แล้วยึดเดี๋ยวทำไม่เป็น <laughs> ทำต่อไม่ได้เอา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 ทำตรงนี้ทำตรงนี้ <laughs> นายดู อ่าลาต่อลาต่อให้จบเรื่องนั้นนะเน่เน่เร่ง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 ให้จบ ไอ้อาราธกาเนี่ยที่เราไปเที่ยวอะ พอกลางคืน มันก็พากลางวัน กลางวันกาเวะขึ้นไปเที่ยว เมืองนู่เมืองนี่เมืองตูโดเมือง เจ็ดปีเมืองไรแต่เมืองไร ไอ้ไม่รู้เมืองไรเมืองหนึ่งเราขึ้นไปเที่ยว ซึ่งก็มีรถไฟพาขึ้นเที่ยวบนบนเขา ไอ้รถไฟเขาว่ารถไฟนี่แต่ก่อน สหรัฐมันสร้างเมืองมันพบทองคำ พบตำบลหุบเขาสูง ที่ลำธารเลยมันสร้างทำทางรถไฟ สายไว้พาดเออไว้พาดแต่ว่าทำดูทางรถไฟ ที่ว่ารถไฟมันมี เครื่องจักรตัดน้ำแข็งเพราะว่าทางรถไฟอย่างที่มีน้ำแข็ง ซึ่งก็ให้ นักท่องเที่ยวขึ้นรถไฟสายนั้นนะในอยู่ก็ไม่ทำเมืองทองเลยตา ซึ่งทำให้ทางรถไฟนั้นกลายเป็นที่เที่ยวกันนี่ กลายเป็นหลับโดยสารขึ้นไปเที่ยวบนไอ้ยาอลังการเว้ย ขึ้นบนเขาขึ้นต้อยไปเหยียบเขาขึ้นไปป่าหิมะ เราก็เล่ไปแต่แต่เล็กก็มีป่าไม้ป่าส้นป่าไม้อะไรมั่งแต่เล่ในป่าหิมะ ขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเลี้ยวไปเลี้ยวมาเป็นที่หมาข้าวปูไปตั้งเขา รถไฟกันเลียบไปนั่นอยู่แค่นี้เนาะถึงก็มีป่าต้นมังโลเละจะมอนป่าหิมะพี่ อย่าช่วยห้ามเนาะเรา เล่ก็ไม่ให้ลงจะว่า รถไฟก็พาไปปลูกข้ามทำผ่านทำร้อยขึ้นไปไอ้รถไฟฮั่นที่ว่ารถไฟไอ้คนคุณห่านคนเล่ทองคำมันอยู่ที่ว่าสหรัฐพบทองคำแล้ว พบเมืองทองคำมาขึ้นไปสูงสุดไปต่อแดนกับ แคนาดามันว่าที่ตาเนียนแต่เขามาเราลงว่า เราลงดูปรามไปตะกี้กันมัน อย่าน่าเกลียดแล้วเราจะลงเกกาเขาอาจจะจำกัดในเรื่องความสะอาดหรือปัญหาก็ไม่รู้ในป่าหิมะนะช่วยห้ามในการเล่นลุง เราป่ากองใต้ไปเม็ดต้านมาที่ใต้เลยกันนี่ อย่านึกเห็นถึงป่าช่วยๆ เอ่อที่เที่ยวเรือสำราญนั่นน่ะ ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ลังให้เด็กทำให้เสีย ให้ให้มีป่าประกอบไม่รู้ก็ทำพื้นเราก็ทำไม่เป็นกันแต่แต่เล่นช่วยลงในมือตื้อแล้วก็ ตุ่มคลิปไปไม่รู้ก็เละมั่งไม่รู้เรื่องจับใจเราก็ได้เร่งแล้วลุกแล้วแต่ว่างเร่ง <laughs> หวังยิงก็ได้ ก็ เดินเรือสำราญก็พาไปโดดพี่เดียวทานน้ำแข็งบางเมืองนะ บางเมืองไอ้ไอ้ มันมันน่าจะเป็นโครงเป็นช่องแคบเป็นเกาะเป็นเรื่อยไปนั่นแหละ ซึ่งข้าไปเล่นทานน้ำแข็งกัน ไอ้ภูเขาภูเขาหิมะพี่นะ เกยไปข้างขวากาหิมะข้างซ้ายกาหิมะตรงกลางนั้นก็ก้อนน้ำแข็งลอยมาตามทาง ลอยมาเหมือนพักตบมัน <laughs> คนเราแกล้งลอยเหมือนฟักทองเออเหมือนฟักทองมาแล้วคือลอยมาเป็นเป้เป็นเป้มา เรือซึ่งรถเรือก็เล่นก็ไปปูเย็นก็ปูเย็นก็ปู เราก็ยืนเล่ที่ที่มันเป็นซาป้านะเป็นตันน้ำแข็งเลยเกิดเกิดสีซาป้าใน ในลำธารนั้นนะ ในในจงเคเป็นมาจากลำธารเป็นคลองเป็นลี่แหละ แต่มันไม่น้ำเยียบน้ำชอบจริงเรือก็เล่นไป เราก็ไม่หันยืนเล่นานเลยมันเย็นคืนตัวเล่นก้าวห้องเลยกันนี่ เรา อ่าพอกลางคืน กลางคืนเรือออกไปจากเมืองนั้นก็ออกไปเมืองอื่นแล้ว ไปเมืองโอ้ยมันเป็นเมืองว่ะ เป็นเมืองมีรถเล่นเต็มหมดนี่ นี่เป็นเมือง เป็นเมืองเมืองนึงในรัฐอลาสก้าไม่รู้ตรงไหนซึ่งไอ้ตรงนั้นแหละมันก็มีทางน้ำแข็ง รถก็ไป รถ มีก็ไปจอดแล้วให้เราลงไปเดินเตะใจนี่ไอ้ชาย น้ำมันเนี่ยถึงอะไรไปเป็นทานน้ำแข็งเป็นทาน ริบริบไปบนนู้นเขาว่าทานน้ำแข็ง พร้อมเป็นตรงเป็น เป็นไม่รู้เป็นน้ำแข็งพี่แบบนั้นนะลอยมาลอยไม่อ๋อไม่ลอยเป็นพื้นดินเป็นกระปูเขาอยู่แต่มันหักเดี๋ยวก็ลอยลงมาเรื่อยๆอันเรายืนเล่ข้างลิงได้ไม่ใช่ไอ้ที่หุ่นก่อนแต่เดียวนู้นต้องนั่งเรือไปเล่โอ้นี่ต้องไปยืนเล่ข้างลิงก็ได้แล้วครับวันนี้ผมลาอาจารย์ก้าวอาจารย์นี่ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ